สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ว่าหิมะเกิดมาจากอะไร เย้ คำว่าหิมะในภาษาต่างๆครับ ในภาษาไทยเนี่ยเราก็เรียกกันอยู่แล้วนะครับว่าหิมะนั่นเอง ส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า snow และภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายูกิครับ ส่วนภาษาจีนเรียกว่าเซีย และภาษาเกาหลีเรียกว่านุ่น นั่นเอง และหิมะเกิดมาจากอะไร หิมะจะเกิดขึ้นในเขตหนาวที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสครับ โดยเกิดจากไอน้ำหรือหยดน้ำภายในเมฆที่มีอุณหภูมิติดลบ 40 องศาเซลเซียส แต่จะไม่แข็งตัว เนื่องจากหยดน้ำที่เกิดขึ้นในเขตหนาวจะไม่แข็งตัวในอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งเรียกสถานะนี้ว่าน้ำเย็นยิ่งยวด เมื่อน้ำเย็นยิ่งยวดกระทบกับอนุภาคเล็กๆ ที่อยู่ภายในอากาศ เช่นฝุ่น ควัน จะทำให้ระเหิดกลับไปเป็นผลึกน้ำแข็ง ทำให้ไอน้ำที่อยู่รอบๆเข้าจับตัวกับผลึกน้ำแข็ง จนมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย และเมื่อผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่นี้ชนกันเอง ก็จะรวมตัวกันเป็นเกล็ดหิมะ จนมีขนาดใหญ่พอที่จะตกลงมาสู่พื้นผิวโลกครับ ซึ่งต้องมีอุณหภูมิใต้ฐานเมฆไปจนถึงพื้นดินต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส จะทำให้คงสภาพเป็นหิมะนั่นเอง แต่ถ้าหากอุณหภูมิใต้ฐานเมฆมากกว่า 0 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้กลายเป็นน้ำฝนเช่นกันครับ หิมะกัดคืออะไร หิมะกัดสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อร่างกายอยู่ในอากาศที่หนาวเย็นมากๆ เช่น สถานที่ที่เป็นน้ำแข็งหรือหิมะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆของร่างกายครับ เช่น นิ้วมือ นิ้วเท้า หู จมูก และแก้ม อันตรายจากหิมะกัดรุนแรงอาจจนถึงขั้นต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้งกันเลยทีเดียว โอ้ยหนักก็มากเลย สำหรับอาการเมื่อถูกหิมะกัดนะครับ สังเกตง่ายๆได้ก็คือผิวจะเป็นรอยแดงๆ และรู้สึกเจ็บแป๊บๆ ก่อนที่ผิวบริเวณดังกล่าวจะมีสีซีดลงและไม่มีความรู้สึก หรือว่าเริ่มด้านชานั่นเองครับ วิธีการดูแลรักษาเมื่อถูกหิมะกัดนะครับ ควรรีบไปพบแพทย์ครับ หรือในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อถูกหิมะกัด ควรรีบหลบเข้าที่ร่มหรือในอากาศอบอุ่นนะครับ แล้วก็จุ่มแผลที่ถูกหิมะกัดในน้ำอุ่น และห้ามจุ่มในน้ำร้อนจัดนะครับ หรือหาเครื่องดื่มอุ่นๆดื่มแทนนั่นเอง และคำถามที่น้องๆทุกคนอยากจะรู้ หิมะกินได้หรือไม่ เมื่อเห็นปุยหิมะสีขาวๆ ก็พากันคิดถึงน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ หรือว่าบิงชู น่าลิ้มลอง จนอดสงสัยไม่ได้เลยนะครับว่าหิมะกินได้หรือเปล่า ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่า การเกิดของหิมะนั้นกว่าจะลงมาสู่พื้นดิน ต้องผ่านมลพิษทางอากาศมากมาย ประกอบกับพื้นดินที่ยังอาจจะโดนสิ่งต่างๆเหยียบย่ำ ดังนั้นหิมะส่วนใหญ่จึงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นักนะครับ หากอยากลองรับประทานจริงๆ ต้องมั่นใจพอว่าหิมะเหล่านั้นสะอาดเพียงพอ อย่างไรก็ตามเคยมีรายงานว่าช่วงที่ญี่ปุ่นเกิดวิกฤต เคยมีหญิงคนหนึ่งอาศัยกินหิมะเพื่อประทังชีวิตด้วยการนำเอาหิมะไปต้มอยู่เหมือนกันนะครับ และหิมะที่ตกในเอเชียมีประเทศอะไรบ้าง 1. ประเทศพม่าครับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั่นเอง ประเทศพม่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีหิมะตกโปรยปลายในตอนเหนือของประเทศ เนื่องจากมีพื้นที่ติดกับประเทศจีน ทำให้มีสภาพอากาศหนาวเย็น เช่น หมู่บ้านปันวา รัฐฉิน ในพม่าเป็นต้นนะครับ และ 2. หิมะตกในประเทศเวียดนาม ใครที่อยากไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นและหิมะของจริงต้องไม่พลาดเดินทางไปยังประเทศเวียดนาม ถือว่ามีหิมะตกเช่นกันครับ อย่างในพื้นที่เขตซาปา จังหวัดลาวไก ที่มีอากาศหนาวเย็นจัด อุณหภูมิติดลบจนหิมะตกปกคลุม ดูเหมือนประเทศในแถบยุโรปกันเลยทีเดียว ว้าว และ 3. หิมะตกโปรยปลายที่ประเทศลาว เอาใจคนที่ชื่นชอบหิมะในแถบประเทศเพื่อนบ้านอีกเช่นเคย สำหรับประเทศลาวที่ล่าสุดมีอุณหภูมิ-3 องศาเซลเซียส จนเกิดปรากฏการณ์หิมะตกปกคลุมในพื้นที่แขวงหัวพัน หนองแหด แขวงเชียงขวาน จนทำให้ประชาชนชาวลาวแต่งชุดกันหนาวออกมาถ่ายรูปกันอย่างมากมายครับ และ 4. หิมะตกในประเทศจีน สภาพอากาศหนาวเย็นสุดขั้ว ใครที่ชอบอากาศหนาวเย็นแบบสุดขั้ว และยังอยากท่องเที่ยวอยู่ในแถบเอเชีย พี่ลิงขอแนะนำประเทศจีน ในหลายพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมขาวโพลน และหลายเมืองที่มีอุณหภูมิต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เช่น ในมณฑลอานฮุย เจ้อเจียง ฮกเกี้ยน กวางตุ้ง และกรุงปักกิ่งเป็นต้น 5. สัมผัสความสวยงามและหิมะในประเทศญี่ปุ่นสำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของหิมะในประเทศญี่ปุ่นนั้น มีรายงานว่าประชาชนในประเทศญี่ปุ่นต่างฮือฮามาก ที่มีหิมะตกในบริเวณเกาะทางตอนใต้ครับ เกาะอามามิโอชิมะ หลังจากไม่มีหิมะตกมานานกว่า 115 ปี แต่ใช่ว่าความสวยงามของสภาพอากาศหนาวเย็นจะสวยงามเสมอไปนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศหนาวจัด และพายุหิมะเช่นนี้ ส่งผลให้ทั่วประเทศญี่ปุ่นมีผู้บาดเจ็บแล้วมากกว่า100 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยอีก2 รายครับ หิมะนี่มันก็หนักกว่าเหมือนกันนะ และยังมีประเทศต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่พี่ลิงยังไม่ได้ยกตัวอย่างออกมาให้ฟัง แต่ว่าวันนี้พี่ลิงจะไปพบหิมะเย้หิมะฮ่าฮ่า ใน Roblox ของเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกสจะพาพี่ลิงไปที่ไหน ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Winter Obby นั่นเองนะคะ มีหิมะเต็มไปหมดเลยวู้ฮู้ ดูจากที่นี่แล้วเนี่ย เมืองไทยหิมะตกแล้วเหรอ เมืองไทยหิมะตกแล้ว แต่ตกเฉพาะใน Roblox <laughs> แม่ลังตื่นเต้นเลยเชิญเกสมาเที่ยวไง จริงๆแล้วเนี่ยไปดรีมเวิลด์ก็ได้นะ มีหิมะเหมือนกันนะพี่ลิง ไม่เอาอ่ะ เอาที่นี่แหละพี่ลิงจะได้ไปด้วยได้ไง ว้ายข้างล่างเป็นลาวานี่วาไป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 เรารีบไป ไปที่เรามีของเล่นให้เล่นกัน อันนี้เป็นลูกเล็กๆนะคะ เอาไว้เคลี้ยงใส่กันได้นั่นเอง โอเค ไปกันเลย ไปกันเลยวู้ฮู้ เอือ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  ก็บอกให้กระโดดดีๆกระโดดไม่ดีอีกแล้วเนี่ยพี่ลิงไม่ชอบเลย โอเค โอเคค่ะ โอ้โห มีน้องๆนะคะ กระโดดไปถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารีบไปกันดีกว่า อึบฮึบเราไปยัง อึบโอเค สู้ๆ พี่เกดสู้ๆ ขอบคุณนะคะ อันนี้คือ โอ้โห ทางเดินเล็กๆ โอ้โห อันนี้เกต้องเดินให้มันดีๆเลย ตุหูตุเหมันน่ากลัวหวาดเสียว อันนี้ก็เป็นลาวาเหมือนกันนะคะ อันนี้ห้ามโดนลาวานะ ห้ามโดนนะเกระวังด้วยนะ โอเค เกจะระวังนะคะ พี่ลิงใจเย็นๆ ใจเย็นๆไม่ได้หรอก เพราะว่าเกชอบตายอย่างเงี้ยตลอดเลย ก็เลยไม่เข้าใจเลย อันนี้อึบ เหยียบ ได้เหยียบได้โอเคห้ามโดนสีแดงๆอย่างเดียวเลย
สีแดงๆดูดีๆมันก็เหมือนเลือดเหมือนกันเนอะน่ากลัวมากเลย
อันนี้ทางเดินเล็กๆค่ะเกดไม่แน่ใจนะคะว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่านกันแน่นะคะแต่จากที่ดูแล้วเนี่ยคนสุดท้ายนะคะอยู่ที่ด่านที่14เลยนะโอเคปะ
คนสุดท้ายอยู่ด่าน14และเกตก็จะเล่นนานมากเพราะว่าเกตตายบ่อยไง
ใจเย็น เขาไม่ได้ตายบ่อยขนาดนั้นเปล่า
ก็ดูดิดูดิอันเนี้ยน่ากลัวพี่ลิงบอกเลยว่ามันยาก
จริงเหรอ
จริงๆแต่นาดักเกตก็ตายแล้วโอ้ย
อย่าดูถูกกันพี่ลิงนี่เรามาครึ่งทางแล้วนะ
ก็ สู้ๆพี่ลิงให้กำลังใจให้นะสู้ๆเขานะเกต
โอเค โหยากจริงอ่ะ อันนี้ยากมากเลยนะคะน้องๆโอ้ my god
เกตจะทำได้ไหมภายในครั้งเดียววู้ฮู้ เก่งมาก
โอ้โหอันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็นโอ
ไปเลยเกตไปเลยเกต
โอเคเดี๋ยวนะคะขออนุญาต ค่อยๆเดิน
ทำไมเกตไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเมื่อกี้นะคะเก่งมากเลยนะคะต้องโอ้โหอันนี้ก็ห้ามโดนสีแดงอีกแล้วนะปะปะปะงั้นเราจะต้องค่อยๆไปให้มันดีๆเลย
เกตนั่นละกระโดดให้มันดีๆ
แล้วไงต่อวะโอเคค่ะเรามาที่ด่านต่อไปกันเลยนะคะอึ๊บโอ้โหอันนี้เนี่ยน่าจะห้ามโดนลาวาอีกแล้วนะมันยากมากเลยนะพวก
ราวา ระวังราวานะเกต
โอเค
โอ้ my gosh ฮาตกระจายปาวายไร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 
มันยากมันเย็นขนาดนี้ก็จะไม่เล่นแล้วนะ
ใจเย็นๆ ถ้าไม่ออกไปจากที่นี่เราก็จะไปจากที่นี่ไม่ได้นะ เราต้องไปจากที่นี่ให้มันได้ก่อน แล้วค่อยเลิกเล่นก็ได้
เหรอ
จะไปเล่นได้
ตอนนี้นะคะเกตเกรงแบบ เกรงสุดๆเลยแค่อันเดียว
เย้เก็ตรอดแล้ว
โอ้โหอันนี้น่าจะ ไอ้นี่หรือเปล่าโอเค ทริคกลโกงนะคะน่าจะต้องใช้ทริคกลโกงของเรา ดูซิว่า อันไหนไปได้เกดว่าน่าจะต้องไปทางนั้นมากกว่า
อึ๊บเกตสู้เขา เกตสู้เขาเย้ไปเลยให้กำลังใจอยู่นะ อันนี้ก็ต้องใช้ทริคกลโกงของเกตเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยสีเขียวเหรอนั่นไง หลายรอบแล้วเนี่ย
หลายรอบเกินไปแล้วนะ สีเขียวสีแดงแล้วก็สีแดงอีกรอบไง
อ๋อโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ สีเขียว สีแดง สีเขียว สีแดง โอเค
เร็วๆเลยสู้เขา
ด่านสุดท้ายของเราอยู่ที่ 12 นะคะ แต่จากที่เกดเห็นเมื่อกี้เนี่ย เขาอยู่ที่ 14 นะ เดี๋ยวเราก็คงใกล้จะถึงเส้นชัยขึ้นทุกทีแล้วล่ะค่ะ ด่านมันค่อนข้างที่จะยากนะ คลิปนี้มันก็อาจจะนานหน่อย
นานอะไรหรอเพิ่งไม่กี่นาทีเองยังไม่ถึง10 นาทีเลยมั้งเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> โอเค อันนี้น่าจะไม่ยากแค่กระโดดไป
อันนี้ยากดิดูดิโคตรยากเลยทางเดินเล็กๆตลกเลย
มาอีกแล้วนะคะ อีสีแดงมรณะ
เพลงโคตรเกลียดสีแดงเลยอ่ะมันน่ากลัวมาก
ใช่ สีแดงมันน่ากลัวมาก
ดูดิแล้วดักเก็ตก็จะไม่รอดเพราะสีแดงอีกแล้วเนี่ย
โอเค เรียบร้อยพี่ลิงผ่านในครั้งเดียวเลยตอนนี้เราอยู่ที่ 15 แล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราลองเดินขึ้นไปดูก่อนละกันเนาะ
ใช่เลย ว้า
มันคืออะไร โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เกตเข้าใจแล้วนะคะ ว่าเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ คือแมปนี้เนี่ย ตอนที่เกตเข้ามา
นะเกตหายเกตตลก
แมปยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากจะเล่นเพิ่มเติมก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคะ ที่แมปนี้ แต่ว่าณตอนนี้ที่เกตเล่นอยู่ มันยังสร้างไม่เสร็จเลย มันยังถึงแค่ตรงนั้นนะคะ เราเลยล่วงตายหลายรอบมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นยังไงวันนี้นะคะ เกตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกตไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เพลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงด้วยนะครับ วันนี้พี่ลิงไปแล้วนะ บ๊ายบาย สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆเลย แล้วก็รักพี่ลิงกับรักพี่เกดเพิ่มขึ้นทุกๆวันด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
Love you.
บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย